พี่เห็นน้ำไหม
ที่ต้องอยู่ใกล้ๆฉัน
อันนี้เราอยู่วัดไผ่โรงวัวนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูเมืองนรกกันเพื่อนๆไป
มาแล้ว กลางกลางกลางอ่ะถือลง
ทุกคนเดินขึ้นไปข้างบน ไปดูข้างบนอันนี้ศาลา มาไป อันนี้ที่ให้อาหารปลาเนาะ ดูสิ มีปลาเปล่า โห มีโหปลาตัวใหญ่ ปลาอะไรอ่ะ ปลานิลเหรอ
สวายตะเคียน ใหญ่นะลูก ปลานิล
อ่ะทุกคนไปดูเมืองนรกกัน เปรตเยอะมาก อันนี้เมือง โซนนี้ก็เพิ่งเคยมานะทำไมเขาปั้น หูเป็ดตัวใหญ่กว่าเราอีกนะ
ต้อนรับนะเจ้าภาพบุญเชิญมาฝากชื่อนามสกุลไว้กับวัดไผ่โรงร่วมกันนะ ไปทำบุญร่วมกันตามศรัทธานี่แหละ ทุกคน
โอ้ ดูดิ
ครับเชิญด้านหน้าได้เลยถวายบุญที่ดินร่วมกันก็แล้วแต่ศรัทธา บริจาคกระเบื้องร่วมเรียนดีนะพร้อมครอบครัวเราเนี่ย บริจาคโลงศพบริจาคค่าน้ำค่าไฟก็เขียนชื่อไว้คนละใบนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่บาตรอย่าง เชิญได้เลยครับพี่ตา อันนี้ก็ที่ดินครับใช้ถ่ายคิวโค ถ่ายคิวโคก็ได้ เขียนชื่อนามสกุลไว้ครับเป็นบุญร่วมกันครอบครัว ถ่ายชีวิตโคกระบือเอายินดีต้อนรับอีกหนึ่งครอบครัวบุญเชิญตรงนี้จากพี่สาวนะได้มาทำบุญร่วมกันคนละเล็กคนละน้อยก็ตามศรัทธานี่แหละบุญกุศลนี้จะเป็นความดีของเราไป องค์สุวรรณจะจารึกชื่อท่านไว้ในบัญชีบุญครับว่าวันนี้วันที่ 7 ตุลาคมเราได้มีโอกาสมาทำบุญร่วมกันพร้อมครอบครัว กับสายทานศรัทธา
อันนี้ต้นงิ้ว
จากจดชื่อนามสกุลเอาไปใส่บาตรใหญ่ๆแล้วก็ชวนเชิญนมัสการปิดทองไหว้พระนะ ถวายที่ดินก็แล้วแต่ทำบุญ บริจาคกระเบื้องร่มเย็นเป็นสุขบริจาคโลงศพให้มีญาติทำบุญให้แก่ผู้ที่ยากไร้ผู้ที่ยากจนคนที่มีญาติต่างๆครับนะก็ได้ทำบุญร่วมกันในโอกาสความดีนี่แหละบริจาคคนที่ผู้ที่ไร้ญาติขาดยึดไม่มีสิทธิ์
พ่อโอเล่ไหมอ่ะ
อะไรอะ
ซื้อโลงจะใส่
พ่อโอเล่ป่ะคะ
จ๋า
ใช่พ่อโอเล่ไหม
ใช่
พ่อโอเล่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ดีค่ะคุณเบนนะคะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อคุณเป็นนะ
จ้าขออนุโมทนาบุญนะ
มายังไง
ครอบครัวสุวรรณรุ่งพร้อมครอบครัวจากสมุทรสงคราม
แล้วสบายดีแล้วนะคะ
ขอ น้อมนำในความดีในรายการบุญที่ดินถวายวัดพี่สาวใส่ตู้จ้าทำแบบใส่ตู้เลย
อ๋อแล้วคุณหมอยังนัด อ๋อ4 เดือนนะทีนึง
เป็นเจ้าภาพบริจาคไว้100 บาทขอประกาศอนุโมทนาบุญในความดี นะครับที่ดินถวายวัดนะครอบครัวสุวรรณรุ่งอีกหนึ่งรายการบุญถ่ายชีวิตโคกระบือ100
มันก็ดีขึ้นนะครับแต่ว่ามันยังชา ยังชาอยู่เนี่ยถ้า
บาทขอประกาศอนุโมทนาบุญด้วยจ้าปัจจัยใส่ตู้ครับพี่ศรัทธาบุญจากคุณมนตรีศรัทธาบุญจากคุณจันทนา
รถยนต์ก็พอขับได้ถ้าไกลๆก็ไม่ไหว ได้
อันนี้ต้นงิ้ว
ร่วมบริจาคไว้ในบวรพระพุทธศาสนา
โอ้ยตายแล
กับราย้การบุญที่ดินถวายวัดเจ้าภาพ
ว ทำไมต้นงิ้วน่ากลัวอย่างนี้
จะเอาชื่อนามสกุลใส่บาตรใหญ่ๆ
คิดเห็นไหม โอ้โหดูดิ
ได้นมัสการปิดทองไหว้พระร่วมกันนะ
โอ้ยต้นงิ้วสูงขนาดนั้น
เป็นเจ้าภาพบริจาคไว้
โอ้โห ต้นงิ้วน่ากลัว
100 บาทขอประกาศอนุโมทนาบุญให้แก่เจ้าภาพบุญทั้งสี่ท่านด้วยกัน
แต่เราไม่กลัวเพราะเราไม่ได้ ผิดทำผิดอะไร
ที่วันนี้ได้ให้เกียรติมีโอกาสมาทำบุญร่วมกันแล้วก็ได้บริจาคทรัพย์เพื่อ เป็นโอกาสวาสนาน้อมนำในสายทานศรัทธากับหลวงพ่อด้วย ครับนะแต่ท่านเจ้าภาพบุญจากจังหวัดสมุทรสงครามผู้ใจบุญ เป็นเวลาวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาทำบุญนะร่วมสร้างกุศลกับเนื้อนาบุญของหลวงพ่อ
นี่เพื่อนๆเราพามาดูตรงนี้ก่อนเนาะเดินเรื่อยๆก่อน
เขาบอกว่าจะทานปลาทูก็ต้องไปจังหวัดสมุทรสงครามนะที่แม่กลอง วันนี้พี่น้องจากสมุทรสงครามมาบ้านผม
อันนั้นอะไรอ่ะพระราหู ไหว้ไหมพระราหูอันนี้อะไรพระอะไร
แนะนำปลาร้าทันทีปลากระดิ่ง น้ำเลิกแล้วก็ปลาสลิดแดดเดียวทันทีค่ะเดี๋ยวไปเข้าไปชิมกันได้นะครับ
วิมานพญาโยก
ติดทองไว้พักไปไว้ก่อนเบื้องต้นแล้วก็ได้มีโอกาสจะทำบุญร่วมกันนะขออนุโมทนาบุญให้แก่เจ้าภาพบุญทั้งสี่คนสี่ท่านนี้ให้ทุกคนทุกท่านจงได้มีอายุยืนยาวเป็นชาวไทยอนุโมทนาบุญให้แก่พี่ชายพี่สาวร่ำรวยจงให้มีวันนะผิวพรรณที่สะอาดผ่องใสไร้สุติสุขทองสูงครับสูสู่เป็นนิพพาระ
ทำบุญแล้วสวย โอ้โห ทุกคนดู โอ้ยอันนี้น่ากลัวจังเลยอ่ะ อันนี้ตัวอะไรกินเนี่ย โอ้
ผลงานติดตามตนด้วยอำนาจผลงานบรรดาจิตทุกท่านนี้จะคิดสิ่งใดในตลอด
น่ากลัว
ให้สำเร็จเสร็จสิ้นทั่วตอน
ตรงนั้นอะไรไปเดินดูกันนะ
ส่วนที่สวรรค์สวรรค์นำหน้าประจำทั้งสี่ท่านทุกคนเถิด
พระราหูพระราหู
ก็ จะได้ทำความดีตาม
อันนี้เดินมาเรื่อยๆนะเพื่อนๆอันนี้ที่ไหนเนี่ย
ถวายบุญ ที่ขอให้
โอ้โหทำไมน่ากลัวอย่างนี้นะน่ากลัวจัง
ร่วมกัน
โอ้โห
สร้างตามระบาย
ทุกคนลองดูอันนี้อะไรเป็ด
ควรพื้นที่ของโลก
โอ้ย
ไว้
โอ้ย
ไปครับ
เป็ดตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
ก็ไม่
คิดว่า อันนี้เป็ดผู้ชายนะเนี่ยเดี๋ยวเดินไปดูพี่จะเดินไปดูฝั่งนู้นนะไปดูเป็ดฝั่งนู้นไป ไป เดี๋ยวพามาดูข้างหน้าเป็ดนะ
ในการทุกคน ทอดพระป่าตั้งโบสถ์ร่วมกันโบสถ์ใหญ่ในการสร้างพระมหาพิธีทองเราครับในการทางสภาที่ไทยเราก็ใจบุญได้เป็น
โอ้ย โอ้โห
ซึ่งรายการขออนุโมทนาบุญด้วยครับ
อันนี้ก็สอนให้เรารู้ว่าเราประพฤติตัวเป็นคนดีดีกว่าเนาะ น่ากลัวเหมือนกันอันนี้พญายมหรือเปล่า ท่านพญายมราช อันนั้นเป็ดผู้หญิง น่ากลัว ไปเถอะพี่ปะ คือมาตรงนี้ก็เดินดูไปดูมาเราก็กลัวเองนะ พามาดูแต่กลัวเองใช่ไหม ระวังลื่นนะครับ อันนู้นวิมานทอง ไปดูวิมานทองกันดีกว่าเพื่อนๆ โอ้โห ดิ อันนี้อยู่นรกนะไปดูวิมานทองแตกต่างกับนรกยังไง
ก้มหัวแนบติดเลยไม่นึกว่าพองแล้วไม่กลัวแล้ว
นรกนะนี่แดนนรกอันนี้เรามาดูแดนวิมานทองวิมานสวรรค์กันว่าจะแตกต่างกันยังไงกับนรก เข้ามาก็มีแต่โห ความร่มรื่นนะ ดอกไม้สวยงาม นี่ให้เห็นตอนนี้ เห็นไหม อบรมเหรอ ทุกคนดูวิมานทอง แตกต่างกับเมืองนรกนะ ลองเข้าไปดูวิมานทอง มีน้ำให้อาหารปลาได้ด้วย ปลาตะเพียนปลาสวาย ตัวใหญ่
ว่าจะเป็นว่าในพุทธวิหารวิมานทอง
ไปดูวิมานทองกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง
เราก็พาหมู่พาคณะ ก็มาดูกันชมกันนะครับ ว่าภายในนิโครธารามพุทธวิหารร้อยยอด
อันนี้นะเรามาวิมานทองแล้วนะเมืองสวรรค์นะเมื่อกี้เราผ่านเมืองนรกมา
ที่พระเจ้าได้เข้ามา ได้นำสร้างขึ้นมาให้เราได้ดูได้ชมกัน
ดูว่าจะแตกต่างกันยังไงทุกคน
ว่าสวยสดงดงามกันแค่ไหนนะครับในเมื่อเราได้มีโอกาสไปแล้ว
ขึ้นไปทำบุญดีกว่า อันนี้อะไรอ่ะ
ก็ขอเรียนเชิญ
วิหารร้อยยอด
พาคณะ
นิโคธารามพุทธวิหาร วิหารร้อยยอดเมื่อกี้เราขึ้นไปแล้วนะที่เรา อ่ะหรือไม่ใช่
พุทธวิหารวิมานทอง
อ๋อเมื่อกี้วิหาร300ยอดที่เราขึ้นไปตอนแรก เอาละทุกคนไปดูวิมานทองกันดีกว่า แตกต่างกับเมืองนรกยังไง
ตีละครั้ง แล้วก็หล่นใส่แล้วก็หล่นใส่เรา
อันนี้เข้ามาในวิหารแล้ว
เชิญเลยจ้ารับดอกบัวไหว้พระด้านนี้เลยจ้า
ทำบุญกันก่อน
เชิญเลยจ้ารับดอกบัวไหว้พระเลยจ้าแล้วก็ทำบุญเลยจ้า
พิดรับมาเลยพิดรับมาเลยครับพิดรับมารับที่รับดอกบัวมาเลย เชิญช่วยปู่ซื้อเพื่อยารักษาโรค ในร่างกายเรามีพ่อปู่ อันนี้หลวงพ่อประทานพรแล้วว่าเราขอนั่งไหว้พระก่อนนะทุกคน อธิษฐานกันได้เลย ทุกคนอธิษฐานขอพรตามสะดวกเลยค่ะ ทุกคนอันนี้วิหารวิมานทองนะ อันนี้ขอพรพระ หลวงพ่อประทานพรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราพาดูในโบสถ์นะ สวยมาก อันนี้ทำบุญลงศพค่ะ อันนี้พ่อปู่ ทำบุญพ่อปู่มหาฤาษีขอโชคขออ้าว มีเสี่ยงโชคด้วย รับตู้รับบริจาคกรมเพียงหายอ๋อหายจาก พ่อปู่มหาชีวก พ่อปู่ชีวกกุมารพัฒน์ เมืองสวรรค์และวิมานทอง ไป พี่ไปแขวนก่อนไปแขวนปะเดี๋ยวจะได้กลับบ้านละ เรามาไหว้พระเดี๋ยวสักพักเราก็กลับบ้านแล้วเพื่อนๆนี่หลวงพ่อพระนาคปก ทำบุญ ตามกำลังวัน เราเกิดวันอาทิตย์ก็ทำบุญวันนี้ ทุกคนอธิษฐานขอพรได้เลยนะ
เจริญพรญาติโยมที่เกิดวันอาทิตย์ที่ได้ทำบุญตักบาตรจงตั้งจิตอธิษฐานรับพรวันเกิดของท่าน
เอตยัญจาคุมาเอกราชาหริสวัตโตปฐวิปปาสุตังตังนมัสสามิหริสวันนังปฐวิปปาสังพยาจังมุตาวิหเรมุนิวสังเยพระมนาเวทพุทธพนังเมเตเมนะโมเตจะมัง ปาลยันตุนะมาตุพุทธังนะมาตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา
อันนี้เราเกิดวันอาทิตย์นะทำบุญวันอาทิตย์เดี๋ยว
ปริตังอัตวาโมโรจะรติ
สาธุสาธุสาธุพีชใส่วันนี้ของพีช ใส่นี้ใส่นี้ พีชเกิดวันจันทร์ ใส่เลยครับ นี่น้องเราเกิดวันจันทร์ใส่วันจันทร์ อ้าว วันจันทร์เงียบอ่ะ เงียบอ่ะเสียงวันจันทร์อ่ะ เราใส่อีก15 บาทได้ไหม พี่ใส่อีก5 บาทดิ เผื่อจะได้ ลองใส่ ใส่เลยใส่เลย อ้าววันจันทร์ไม่มีเสียงไปละเพื่อนๆทำบุญละยังไงก็ได้ไป เดี๋ยวเราจะ ออกจากวิหารวิมานทองละเพราะเราทำบุญเรียบร้อยแล้วทุกคน ไปเดินไปดูด้านนู้นไหม ในโบสถ์นะนานๆจะมา พามาดูก่อนเพื่อนๆเราลองไลฟ์สดดูเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะไปนู่น ไปวัดแขกนวราตรีทุกคนเจอกันนะติดตามเราไว้นะ จะไลฟ์สดตั้งแต่ไปเลย โอเคไป เป็นดอกบัวนะทุกคนเข้ามาเราจะเจอตรงนี้ก่อน มาขอพี่เดินระวังหน่อยตรงนี้ เดินระวังหน่อยเดี๋ยวลื่น เอาออกจากวิหารวิมานทองแล้ว รวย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  เสียงดังฟังชัด เอาไป มาเลย ทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเรา อาจจะต้อง ลาการหน้าวิหารวิมานขอทุกคนโชคดีมีความสุขขอบคุณสำหรับการติดตามการเข้ามาดู ฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe เราเลยนะ ขอบคุณค่ะทุกคนเราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ